ข้อนี้เนี่ยเป็น TOEIC part ที่ 1 นะครับ นักเรียนต้องฟังนะว่าประโยคไหนเนี่ย match กับภาพมากที่สุด พร้อมแล้วลุยเลย
A. Two individuals are engaged in a discussion in an office setting. B. Tourists are taking photographs near a famous landmark. C. Construction workers are building a new house. D. A fitness instructor is leading an exercise class at a gym.
มาเฉลยกันนะครับ ข้อ A เนี่ยเจอศัพท์ยากเลย Two individuals individuals แปลว่า person ฮะหรือคนหนึ่งคน ถ้าหลายคนก็เติม s ลงไปได้ Individuals, individuals, individuals are engaged in engaged แปลว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง engaged เข้าไปเกี่ยวข้อง a discussion in an office setting เขาบอกเราแบบนี้ครับว่า มีคนสองคนน่ะเขากำลังคุยกันปรึกษากันเลย อยู่ในออฟฟิศ ข้อ B boy นะครับ Tourists are taking photographs near a famous landmark. Landmark เนี่ยคือจุดสังเกต จุดเด่นๆน่ะสถานที่เด่นๆ เอาไว้นัดหมายกันได้ เฮ้ย เจอกันที่หอไอเฟลนะอ่ะรู้เรื่องใช่ไหมหรือเจอกันที่เทพีเสรีภาพนะอ่ะรู้เรื่อง เจอกันที่บ้านครูเบิร์ตอ่ะถ้าบ้านครูเบิร์ตเด่นมากเงี้ย ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กได้นะฮะ จุดสังเกตสถานที่เด่นๆนะครับ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยกำลังถ่ายรูปอยู่ใกล้กับสถานที่ที่แบบเด่นๆ มีชื่อเสียงอ่ะ อย่างใกล้หอไอเฟลเงี้ยได้ ถัดไปข้อ C นะครับ Construction workers are building a new house. Construction แปลว่าการอะไร การก่อสร้าง Construction workers ก็คือคนงานก่อสร้างนั่นเองกำลังสร้างบ้านหลังใหม่อยู่ อันนี้คือคำผสมนะ เป็นคำนามซ้อนคำนามนะครับ คำนามคำหน้า คำหน้าจะทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว คนงานก่อสร้าง construction workers และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายบอกว่า a fitness instructor instructor หมายถึงครูเบิร์ตนั่นแหละ หมายถึงครูผู้สอนฮะ ผู้สอนหรือครูผู้สอน หรืออาจจะหมายถึงเทรนเนอร์ในฟิตเนสก็ได้ กว้างๆ เป็นคำกว้างๆ is leading an exercise class at a gym เนี่ยเทรนเนอร์อ่ะเขากำลังแบบนำคลาสเต้นอยู่นะฮะนำคลาสออกกำลังกายอยู่ในยิมครูเบิร์ตเคยไปเต้นตามใน Fitness First นะ เหนื่อยมากนะฮะ ชื่นชมเทรนเนอร์มากที่สามารถเต้นจนจบเพลงได้ โดยที่ไม่มีการพักเลย เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะว่าข้อนี้จะตอบอะไรนะครับ ในรูปเนี่ยก็คือมีคนก่อสร้างอยู่ ดังนั้นตอบข้อ C cat นะครับ เดี๋ยวขอทวนศัพท์นิดนึง ไหนๆก็เรียนแล้วต้องจำศัพท์ให้ได้ อ่ะ เดี๋ยวครูเบิร์ตถามแล้วกันเนาะคำว่า individuals แปลว่าอะไร individuals คนหนึ่งคนใช่ไหมถ้าหลายคนก็เติม s ไปเป็น individuals นะครับ ถัดไปคือคำว่า engaged in เข้าไปอะไร เข้าไปเกี่ยวข้อง engaged in เข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปพัวพัน ส่วนคำว่า landmark คือจุดอะไร จุดสังเกต ถ้าเป็นสถานที่เช่นอะไรบ้าง อนุสาวรีย์ชัยได้ อะไรอีก ตึกอาจารย์อุได้อยู่นะ ตึกอาจารย์อุก็ถือว่าเด่นอยู่ถูกไหมหรือเทพีเสรีภาพอย่างเงี้ยถือเป็น landmark ได้ ถัดไปนะครับ construction workers คือคนงานก่อสร้าง แล้วก็ instructor คืออะไร ครูฝึก ครูผู้สอน เทรนเนอร์ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันครูเบิร์ตจะให้ดูรูปนะ แล้วตอบมาสิว่าคำที่ครูเบิร์ตชี้เนี่ยคืออะไร อ่ะ ภาพแรก ภาพแรก ขอเป็นอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้คำว่า person อะเราใช้คำว่าอะไรได้ individual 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 ถ้าเกิดสองคนเนี้ยเขาแบบปรึกษากันอยู่อ่ะ คือปรึกษากันอยู่เราสามารถใช้ verb อะไรอธิบายได้ว่าเขาพัวพันกับการปรึกษาหารือกันอยู่ engaged in engaged in engaged in เยี่ยมยอด ถัดไปสถานที่เด่นๆ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรได้ landmark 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 เขาวังบ้านครูเบิร์ตก็เป็น landmark ได้นะฮะ ถัดไปนะครับอาชีพเนี้ยคืออาชีพอะไรครูเบิร์ตก็ถือว่าเป็นอาชีพนี้ได้ instructor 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 คนเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไร construction workers construction workers ค่อยๆจำศัพท์ไปนะฮะ ถามนิดนึงเวลาไปสอบ TOEIC อะ landmark ของศูนย์สอบคืออะไร คิดว่า landmark คืออะไร ของครูเบิร์ตจะเป็นป้ายตึก BB Building เวลาครูเบิร์ตไปสอบจะถ่ายรูปตึก BB Building ใช่ไหมถือว่าเป็น landmark ได้นะครับ